เราไปกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่ 5 ก็คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ กำหนดให้จุด P นะคะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอก จุด P นะคะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB ทีนี้สร้างเส้นตรง PQ นะคะตั้งฉากกับเส้นตรง AB อันนี้คือเส้นตรง PQ ที่เราสร้างมานะคะ ให้จุดตัดก็คือจุด C นะคะได้ดังรูป เราใช้จุด P นะคะหรือว่าจุดภายนอกเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็จะกางรัศมีพอสมควรนะคะ ทีนี้ก็เขียนส่วนโค้งนะคะให้ตัดกับ เส้นตรง AB นะคะก็จะได้มา2จุดตัดนะคะก็คือจุดตัด M กับจุดตัด N นะคะทีนี้เราใช้จุดตัด M กับ N เนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางนะคะโดยกางรัศมีนะคะให้ยาวเท่ากันก็จะได้ส่วนโค้งนะคะถ้าเราเริ่มจากจุดตัด M ก่อนนะคะก็จะได้ส่วนโค้งนี้นะคะ แล้วก็จุดตัด N นะคะเราก็ได้ส่วนโค้งนี้นะคะให้จุดตัดนะคะชื่อว่าจุด Q ค่ะ ทีนี้เราก็ลากเส้นตรง PQ นะคะให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะคะก็จะได้จุดตัดขึ้นมานะคะก็คือจุด C นั่นเอง เรามาให้เหตุผลกันนะคะ การให้เหตุผล เราทำการลาก ส่วนของเส้นตรง MP แล้วก็ MQ ต่อไป NP แล้วก็ NQ นะคะ ลากส่วนของเส้นตรง MP ส่วนของเส้นตรง MQ ส่วนของเส้นตรง NP และส่วนของเส้นตรง NQ ทีนี้จากการพิจารณารูปนะคะเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยม MPQ MPQ จะมีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPQ นะคะ สามเหลี่ยม NPQ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPQ ซึ่ง จะมีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน เพราะ ว่า MP นะคะจะเท่ากับ NP นั่นเอง เพราะ MP เท่ากับ NP ก็คือ จากการสร้าง ใช้รัศมียาวเท่ากัน ต่อไป MQ จะเท่ากับ NQ นะคะ เหตุผลเหมือนกันเลยเพราะว่า จากการสร้างใช้รัศมียาวเท่ากัน แล้วก็จะมี PQ นะคะ เท่ากับ PQ ก็คือส่วนของเส้นตรง PQ เป็นด้านร่วมนั่นเอง ส่วนของเส้นตรง PQ เป็นด้านร่วม
มันเป็นมุม PC รูปนี้ครับ
ทีนี้เราก็จะได้มุมนี้นะคะ กับมุมนี้ ครูจะให้เป็นมุมที่1กับมุมที่2นะคะ จะได้ มุมที่1เท่ากับมุมที่2ก็คือเป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสี่เหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากัน ต่อไปเราจะพิจารณารูปสามเหลี่ยม MPC นะคะ มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPC จะมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน เพราะอะไร เพราะ MP เท่ากับ NP ก็คือ จากการ สร้างใช้รัศมียาวเท่ากัน แล้วก็ มุมที่1กับมุมที่2ใช่ไหมคะเท่ากันด้วย มุมที่1เท่ากันมุมที่2ก็คือ เหมือนกันเลยมุมที่สมในกันของรูป สามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมเนาะ มุมที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน โอเค แล้วก็ PC เท่ากับ PC ก็คือส่วนของเส้นตรง PC เป็นด้านร่วม ตรงไหนเอ่ยก็คือตรงนี้ เป็นด้านร่วมกัน ทีนี้ มุมที่3และมุมที่4จะได้ เท่ากับ มุมที่4ก็คือมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน ครูขอขึ้นหน้าใหม่นะคะ ต่อไป เนื่องจาก มุมที่3บวกมุมที่4เท่ากับ180องศา ขนาดของมุมตรง นั่นคือ มุมที่3จะเท่ากับมุมที่4ก็คือ90องศาสมบัติของการเท่ากัน ดังนั้น มุม ACP เท่ากับมุม BCP ซึ่งเท่ากับ90องศาก็คือสมบัติการเท่ากันเหมือนกัน สมบัติของการเท่ากัน สำหรับการให้เหตุผลของข้อนี้นะคะ ในหัวข้อการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะก็จบไว้เท่านี้ค่ะ